ทำไมต้องวัดคอ นอนหมอนปกติไม่ได้เหรอคะ หมอนทั่วไปก็นอนสบายเหมือนกันนี่นา
คำตอบก็คือได้ค่ะ ไม่ผิดอะไรเลยนะคะ ลองเปรียบเทียบกับเสื้อผ้าดูนะคะ เวลาที่เราไปซื้อเสื้อเนี่ยปกติเขาก็จะออกแบบมาเป็นไซส์ S M L XL ใช่ไหมคะ เราก็มีหน้าที่เอาตัวเราเนี่ยไปลองกับเสื้อว่าไซส์นี้มันพอดีหรือเปล่า
อาจจะแบบหลวมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ใส่สบายก็โอเคใช่ไหมคะใช้ชีวิตประจำวันได้แต่ถ้าเราจะไปออกงานที่จะต้องมีความเป๊ะปังนิดนึงถ้าเราจะใส่เสื้อที่เป็นไซส์ S M L มันก็อาจจะแบบหลวมสะโพกนิดหลวมตรงนั้นหน่อยอาจจะต้องให้ช่างไปเก็บเอวเข้าเก็บสะโพกเข้าหรือถ้าให้สวยให้เป๊ะให้เลือกจริงๆก็ต้องไปสั่งตัดใช่ไหมคะมันจะได้พอดีกับเรา
ก็เหมือนกันกับหมอนเลยค่ะ
เวลาหมอนผลิตออกมาเนี่ยมันก็จะมีไซส์เล็กเป็น S M L ใช่ไหมคะเวลาเรานอนเนี่ยเราก็แค่เอาตัวเราเนี่ยไปเลือกให้พอดีกับหมอนแค่นั้นเองนะคะนอนได้เหมือนกัน
แต่ว่าถ้าจะให้ฟิตพอดีกับคอเรานะคะ หรือว่าคนที่มีปัญหาปวดคอบ่าไหล่มีปัญหาสุขภาพนะคะ ก็แนะนำให้ไปเลือกหมอน custom made นะคะ ที่มีการวัดสรีระความลึกของต้นคอนะคะ ของเราเพื่อที่จะผลิตหมอนออกมาให้พอดีกับสรีระของเรานั่นเองค่ะ
อาการปวดคอนะคะก็จะลดลงค่ะนี่แหละค่ะเรียกว่าหมอนสุขภาพจริงๆนั่นเองค่ะ
ท่านใดสนใจหมอน custom made นะคะ เรียนเชิญวัดสรีระต้นคอและทดลองนอนหมอนได้ที่ Kenko ทุกสาขาเลยค่ะ